สวัสดีจ้ายายแคทมาอีกแล้วจ้า ตอนนี้ยายจะมาทำสปาเกตตี้เอาไว้ให้เควินจ้า เพราะว่าตอนเย็น ยายไม่อยู่บ้าน ยายต้มสปาเกตตี้ ใส่เกลือจ้า ตอนกินจะได้มีรสชาติ แล้วยายก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เส้นสปาเกตตี้มันติดกันจ้า ยายต้มแค่ครึ่งห่อจ้ะเพราะไม่งั้นถ้าห่อนี่ไง มันเยอะไปเนี่ย โอ้ยเลือดติดยายใช้แค่ครึ่งห่ออันนี้เลยนี่ ยายซื้อมา ยายซื้อมาจากคาฟู โอเคเดี๋ยวยายจะมาปั่นเนื้อยายอะซื้อเนื้อมาก้อนหนึ่งสิบเอ็ดยูโร ระหว่างยายต้มสปาเกตตี้เดี๋ยวยายจะหันไปปั่นเนื้อก่อน แล้วยายจะกลับมาทำสปาเกตตี้เนื้อ ยายเคยทำคลิปที่แล้วยายเคยทำสปาเกตตี้ไก่ แต่ที่นี้ งวดที่แล้วอ่ะยายเสียใจแหละ ยายมีซอสมะเขือเทศน้อยมากเลยงวดที่แล้วอ่ะ มันก็เลยโหแซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่แต่แซ่บแซ่บไม่มากไม่แซ่บหลาย เจ๊ยายเนี่ยมั่วใหญ่และไม่แซ่บหลายไม่แซ่บเยอะ โอเคเดี๋ยวยายกลับมาจ้า เครื่องดูดอากาศยายมันดังดังยายไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบไม่ชอบยายมาเอาเนยใส่จ้ะใส่นิดเดียวอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวใช้น้ำเอาคั่วๆเอาเพราะว่าใส่เนยเยอะแล้วมันอ้วน ยายก็ระหว่างยายต้มสปาเกตตี้ไปเรื่อยๆสปาเกตตี้นี่ยายต้องต้มถึงแปดนาที บางซองก็สี่นาที แล้วแต่ ยายปั่นเนื้อมาเรียบร้อยแล้วยายใช้เนื้ออย่างดีเลยอ่ะ เปิดไฟ ยายปั่นไว้เรียบร้อยแล้ว กินคนเดียวแค่นี้พอ เกวินกินคนเดียวจะหมดหรือเปล่ายายจะได้กินร่วม ยายต้องทำกับข้าวไว้ให้เขาเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ยายไม่อยู่ ลูกสาวยายจะพาไปเอ่อ ไปกินข้าว ยายใส่พริกไทยดำ ซื้อมือ เนี่ยใส่บางคนนะเขาใส่เยอะยายอะใส่นิดเดียวให้มันหอมๆเดี๋ยวยายเอาน้ำมาคั่วผัดกับน้ำเอา ไม่งั้นอ้วน เนื้อซื้อมาเป็นก้อนอะมาปั่นเองอะมันจะดีกว่า ถ้าเราซื้อเนื้อที่ปั่นมาแล้วอะเขาจะใช้เนื้อติดมันเยอะมาก ยายใส่น้ำจ้ะ นิดนึง ยายมาดูสปาเกตตี้ยายสิ อืม เป็นปลาสปาเกตตี้เส้นใหญ่ ยายว่ายายซื้อเส้นเล็กมาเปล่า โอเค อันนี้มันมีไม่ถึงไม่ถึงซอง โอ้ยกะปิยายหล่น ยายเอาเต็มซองดีกว่า ใส่ไปเลย อันนี้แบบผงสำเร็จ เขามีทุกอย่างอยู่ในนี้แล้ว เราแค่มาเพิ่มเอ่อเพิ่มเกลือ ใครอยากมีรสหวานนิดๆก็น้ำตาลปลายช้อน ใส่ลงไปเลย เนี่ยมันจะมีขายตามห้าง ไม่รู้บ้านเราจะมีหรือเปล่า แต่ที่เนี่ยเขามีขายตามห้าง โอเค ยายก็จะผัดเขาไปกับน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวยายจะเอาซอสมะเขือเทศ ถ้าใครชอบกินเนยเยอะ ก็จัดลงไปเลย แต่ว่ายายจะไม่กินเนยกินน้ำมันเยอะ นี่เลยจ้า เดี๋ยวยายมาหั่นพริกหวานใส่ วันนี้ยายไม่ใส่หัวหอม ทำไมล่ะยาย ยายไม่มี <laughs> ยายลืมซื้อไม่ใช่ไม่มีหรอก ยายก็ใส่พริกไทย ลงไปนิดๆ ให้มันปะล่อมปะแล่มอร่อยอร่อย เกลือนิดๆนิดๆ น้ำตาลนิดๆนิดๆ ตามภาษายายอร่อยอร่อยค่ะ ยายไม่เอาเยอะหรอก ซอสมะเขือเทศ กับพริกหวานมันก็มีนั่นอยู่แล้วแค่นี้ ไม่ใช่ชูรสนะจ๊ะน้ำตาล โอเค ยายเติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวยายก็จะเบาไฟ แล้วยายก็จะมาหั่นพริก ติดหน่อยหน่อย เพราะยายไม่อยากใส่ไอ้เนยเยอะไง ถ้าใส่เนยเยอะมันก็จะร่อนดิ โอเค เดี๋ยวยายมาหั่น หั่นหั่นหั่นพริกหวาน ยายเอานี่ใส่ไปเลยนี่ ซอสมะเขือเทศ ใส่หมดเลยจ้า นี่เลย อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยเติม อืม สีสัน งวดที่แล้วนะ ขาวจ้ว <laughs> มีดยายอยู่ไหนเอ่ย มีดยายอยู่ไหนเอ่ย ใส่พริกหวาน แต่ยายจะไม่ใส่เยอะหรอก ใส่นิดๆให้มัน แซ่บๆยายต้องคอยคน เดี๋ยวมันจะกระเด็น สปาเกตตี้ยาย สุกหรือหลังสุกหรือหลังหนูสุกแล้วจ้าปิดไฟสปาเกตตี้จ้า เดี๋ยวยายเอาสปาเกตตี้ไปใส่ กระท้อนก่อน เสร็จแล้วสปาเกตตี้ยายใส่กระท้อนเรียบร้อย อย่ากระเด็นใส่เสื้อยายนะคะ มันชอบกระเด็น สับเอาเนื้อเนาะ ใส่พริกพริกสามสี แต่อย่าลืมนะใครมีหัวหอมก็ใส่หัวหอมไปด้วยนะ ไม่น่ากินแล้ว เอ๊ะทำไมพริก ทำไมพริกหวานยาย สีนี้มันอมคืออมคือนี่ ของโปรดยายก็ของโปรดสามีเลยแหละของโปรดเลยเยสปาเกตตี้เนื้อสปาเกตตี้ไก่ สปาเกตตี้ซีฟู้ดเนี่ย แต่สามีสามียายไม่กิน ยายไม่กินสปาเกตตี้ซีฟู้ด เสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็ปิดไฟ แล้วยายก็ปิดฝาแล้วยายก็ตั้งไว้บนนี้แหละ เดี๋ยวสามียายกลับโรงพยาบาลจากตรวจตาหาหมอตา เดี๋ยวแกก็ ตักใส่จาน โรยชีส พอ อันนี้พริกหวานยายเหลือ ยายทำเมนูอื่นได้จ้า อย่างเงี้ยเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะเคี่ยวจนพริกเขาสลดเหี่ยว รสชาติของพริกแล้วก็น้ำของพริกออกมา อืม ของโปรดเลย ชิมได้แล้วแหละเดี๋ยวปรุงทีเดียวเสร็จจบ ต่อไปก็เคี่ยวจนเขาสุกแล้วเราก็ปิดไฟ เดี๋ยวมาชิมก่อน สปาเกตตี้บ้านเราอะเขามีขายตามคาฟูตามโลตัสแหละ แต่ไอซองสปาเกตตี้แบบเนี้ยยายไม่รู้นะว่ามีไหม อืม ยายเติมผงไก่นิดนึงดีกว่า ไม่ต้องเยอะ อร่อยแล้ว โอ้ยหก ยายไม่มีผงเนื้อ ยายใช้ผงไก่ อร่อยแล้วแหละ อร่อยสุดยอด ยายมีผงไอ้นั่นเปล่าเนาะ ไอ้นี่แหละแต่เป็นแบบแห้ง สงสัยหมด หมดเราก็ไม่ต้องใส่ ยายเติมพริกหน่อย พริกไทยหน่อย มาจ้า กดไลค์ กดติดตามยายด้วยนะจ้า ยายเหลือซอสอีกนิดนึง ยายจะเติมลงไปเลย อย่าไปทิ้ง เสียดาย ยายว่าสามียายกินไม่หมดหรอกเนี่ย เดี๋ยวยายได้ช่วยกิน ทีนี้ยายก็จะปล่อยเปิดไฟสักประมาณเบอร์สองหรือเบอร์สาม ยายเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปจนพริก โอ้ยเนื้อติดฟัน จนพริกเขาสุก พริกเขาเละ แต่อย่าให้เละมากนะ พอสลดอะ ให้เขาสลดสลดอะ แล้วก็คอยโคนโคนไม่งั้นจะติด ไม่ ยายหมายถึงไม่จ้ะ คนเข้าไปเรื่อยๆ โอเค ยายจะเบาไฟเป็นเบอร์สาม ยายจะเคี่ยวเข้าไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แต่เราต้องคอยดูด้วยนะ เผื่อน้ำแห้งน้ำอะไรเราก็สามารถเติมน้ำได้ แต่มะเขือเทศพอแล้ว ยายซื้อมากล่อง นี่ไงยายซื้อมาจากคาฟู เมื่อกี้ยายไปคาฟูมา แต่ยายลืมซื้อหัวหอม โอเค ยายไปเก็บกวาดครัว เพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวนัดนัดนัดสี่โมงครึ่ง ไปกินอาหารบุฟเฟ่ วันนี้แม่สบายเย็นนี้ เย็นนี้แม่ได้กินอาหารบุฟเฟ่ เอ๊ะพริกหวานยายเหลือ รู้ไหมว่ายายจะเอาไปทำอะไร บางทียายจะเอาไปทำข้าวผัดพริกแกง หั่นใส่ข้าวผัดพริกแกงให้ข้าวผัดพริกแกงมีสี มีสีมีสันนะว่างั้นเถอะ ไปแล้วจ้า ยายไปแล้วจ้า เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงยายก็ปิดไฟ สปาเกตตี้ยายก็เรียบร้อย เดี๋ยวยายตักใส่จาน แล้วปิดโฟยแล้วตั้งไว้แถวนี้ เดี๋ยวสามียายกลับมาเขาจัดการเองจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย